สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาแนลดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แบบเต็มๆคลิปนะครับช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดเอาไว้ ใครที่ต้องการติดต่อรายละเอียดช่องของ boopaya นะครับสามารถดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ description จะแปะลิงก์ไว้กับข้อมูลข้างล่างให้แล้วนะครับแล้วก็ที่หน้าจอนะครับ เราจะมาดูอิทธิพลของชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวาไพ่ถูกเปิดเอาไว้หมดแล้วนะครับไพ่เมนหลัก energy ของตัวคุณได้ Nine of Pentacles Nine of Pentacles นี้นะครับเป็นไพ่ของเก้าเหรียญนั่นหมายความว่าในช่วงของเดือนนี้คุณอาจจะต้องมีการโดดเดี่ยวสักนิดหนึ่งหรือว่าอาจจะต้องแบบว่าอยู่ในที่ของตัวเองแล้วก็คงต้องเงียบนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวสักนิดหนึ่ง ทำอะไรก็ต้องเหมือนกับนึกถึงตัวเองให้มากๆก่อนที่จะนึกถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพราะอิทธิพลในช่วงของเดือนนี้จะเล่าให้ฟังภายหลังนะครับว่าในช่วงของเดือนนี้อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแล้วก็อาจจะมี อาจจะต้องถึงเกณฑ์การเลิกลากันในลักษณะของชาวราศีสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์ได้เพราะเกิดสุริยคราสนะครับหรือพูดง่ายๆดาวราหูนั้นจะเบียนดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวของคุณดังนั้นคุณควรที่จะต้องนิ่งเงียบสงบสยบความเคลื่อนไหวทุกสิ่งทุกอย่างและอยู่ในพื้นที่ของตนในช่วงประมาณครึ่งเดือนนะครับก่อนเนาะก็คือประมาณช่วงครึ่งเดือนเนี่ยก็ประมาณสิบสี่กับสิบห้านับหน้าสามถอยหลังสามอะไรแบบนี้คงต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเนื่องจากอิทธิพลของดาวที่ถูกดับก็คือดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์นะครับดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะยังดีอยู่ถ้าเรายังนิ่งเงียบแล้วก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับมันก็พอที่จะ สามารถสะกดข่มทุกสิ่งทุกอย่างพอได้นะครับแล้วปลายปลายเดือนมันก็อาจจะดีขึ้นดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ควรที่จะต้องเหมือนกับอยู่ในคอมฟอร์ตโซนของตัวเองให้มากๆก่อนเติมเต็มกับความรู้สึกของตัวเองให้มากก่อนอย่าเพิ่งไป เรียกร้องความสัมพันธ์หรือว่าอย่าเพิ่งไปแบบว่าเจรจากับในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามมากเกินไปไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ ทีนี้เราจะมาดูในลักษณะของไพ่ที่บอกเนี่ยอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณคือดาวอาทิตย์เนี่ยโคจรอยู่ในเรือนพันธุช่วงแรกนะครับแล้วก็จะโคจรอยู่ในช่วงของประมาณ วันที่สิบสี่กับสิบห้าเนี่ยประมาณกำลังจะย้ายราศีไปที่เรือนปุตตะ เนาะก็แปลว่าคุณเนี่ยต้องระมัดระวังในช่วงวันที่สิบสี่กับสิบห้าสุริยคราสจะเกิดในวันที่ สิบสี่ ยี่สิบสามนาฬิกาโดยประมาณนะครับ ยาวไปจนถึงวันที่ สิบห้า มันก็เลยอาจจะต้องกินเวลา สอง วัน แต่ว่าในสุริยคราสนี้จะไม่เห็นในเมืองไทยนะครับ จะเห็นในต่างประเทศมากกว่า แต่ว่ายังมีผลกระทบต่อโลกอยู่นะครับ เดี๋ยวไปฟังในรายละเอียดของโหราศาสตร์ไทยจะแตกรายละเอียดให้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ ก็ให้รู้ไว้ก่อนว่าในช่วงของเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาบางคนอาจจะจบเลิกลากันได้ เนื่องจากอิทธิพลของดาวราหูคือดาวคู่ โคจรอยู่ในเรือนกัมมะ เบียนกับลัคนาแล้วนะครับ คือราหูสิบเนี่ยก็เป็นราหูที่เบียนลัคนาอยู่พอสมควรนะครับ กลางฟ้าเนาะ แล้วก็ดาวประจำตัวก็เดินเข้าสู่องศาของดาวราหูที่เล็งจนดับเบียนแล้วก็ดับไปนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดในลักษณะของการที่ตัวคุณเองนั้นตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากกับความรักความสัมพันธ์ มี Five of Pentacles เกิดขึ้นนะครับ คือบางทีแล้วเราอาจจะเหมือนกับว่าเราถูกเสียเปรียบ ทำอะไรแล้วก็อาจจะเหมือนกับว่าตกอยู่ในภาวะความลำบาก ยากที่จะต้องแบบก้าวข้ามผ่านเวลาตรงนี้ไปได้ ในช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยเป็นเดือนที่คุณอาจจะต้องลำบากหน่อยกับการที่ต้องใช้ชีวิตกับความรักความสัมพันธ์ ถึงแม้สุริยคราสจะไม่ได้เกิดในเมืองไทย หมายถึงไม่เห็น แต่ยังมีผลกระทบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยยังไงก็ยังหนีไม่พ้น ดังนั้นคุณควรที่จะต้องอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็พยายามเติมเต็มกับ ความรู้สึกของตัวเอง ถึงแม้ความรู้สึกของตัวเองจะเติมเต็มได้ถึง เก้า เหรียญ แต่มันยังไม่ถึงครบ สิบ เหรียญนะครับ คุณยังสามารถที่จะเติมเต็มความรู้สึกของตัวเองให้ได้ เก้า เหรียญได้ จากไพ่ห้าเหรียญที่เรารู้สึกว่าเราตกอยู่ในภาวะของความที่ยากลำบาก ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกเติมเต็ม ความรักความสัมพันธ์ที่ถูกแบ่งปัน ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกแบบไม่โอเคเลยนะครับ ทำให้ตัวคุณรู้สึกเหมือนกับเครียด วิตกกังวล หรือว่าบางทีถูกหักหลัง ถูกทำอะไรที่ไม่ชัดเจนแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้อ้างว้างโดดเดี่ยว แล้วก็ไม่เห็นค่ากับความรู้สึกหรือความรักความสัมพันธ์ของเราเลย อะไรแบบเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกน้อยใจนะครับ แล้วก็พะวงกับความรู้สึกแบบเนี้ยนะ อะไรประมาณนี้ก็จะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็บางทีเราก็แบบว่า ถ้าบางคนเนี่ย เราไม่รู้ดวง หรือว่าบางทีอาจจะเกิดการแบบปัญหาจนต้องจบเลิกลากันไปมี Tower ด้วย บางทีเราอาจจะแบบว่า มีในลักษณะของการที่แบบว่าโมโหนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะว่ามีปะทะคารมกันจนต้องจบเลิกลากัน มีไพ่ The Tower เกิดขึ้นด้วยนะครับ เพราะคุณกดดันมาก กดดันจนคุณต้องแบบมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง หรือต้องทะเลาะปากเสียงกัน แล้วก็ต้องงัดข้อต่อกันจนสุดท้ายเนี่ยต้องจบเลิกลากันไป Hangman กับ Tower ถ้าปรากฏอยู่แบบเนี้ย แปลว่ามีโอกาสเลิกกันสูงเลยนะครับ ดังนั้นคุณควรที่จะต้องแบบอยู่ในความนิ่งเงียบแล้วก็สงบสยบความเคลื่อนไหวอย่างที่บอกไปสักนิดหนึ่ง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะ เหมือนกับค่อยๆผ่านพ้นไปถึงแม้มันจะทุกข์ถึงแม้มันจะลำบากแต่ถ้าเราผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาช่วงกลางเดือนไปได้คุณก็จะค่อยๆมีในทิศทางที่ดีเพราะดาวประจำตัวจะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะเป็นตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาแปลว่าคุณจะเหมือนกับแบบผ่านชีวิต ตรงนั้นมาได้แบบเริ่มต้นใหม่ปุตตะคือเริ่มต้นสิ่งใหม่ตัวตนเนี่ยไปอยู่ในเรือนปุตตะแปลว่าเราจะต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกับชีวิตของตัวเราเองนะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์เนี่ยพยายาม นิ่งเงียบแล้วกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าเพิ่งไปจมปลักอย่าเพิ่งไปอยู่ในกับ ความจินตนาการกับความคิดนะครับเพราะว่ามีไพ่เจ็ดถ้วยเกิดขึ้นบางทีเราอาจจะอยู่หลงอยู่ในภวังค์ของความแบบดีงามความสวยงามนะครับมากเกินไปหรือว่าบางทีเราอาจจะคาดหวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มากเกินไปอะไรแบบนี้เนาะจริงๆความรักของคุณยังสามารถเป็นไปในทิศทางที่ดีได้อยู่นะครับแต่มันต้องผ่านสุริยคราสไปก่อนก็คือปลายเดือนหรือต้นเดือนหน้า มันถึงจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นกลับมามีในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นได้นะครับแล้วเราก็พยายามมองโลกในแง่ดีพยายามเปิดโอกาสสิ่งใหม่ๆเรียนรู้ปรับทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันแล้วทุกอย่างก็จะมีในทิศทางที่ดีเพราะว่าไพ่ The Star กับไพ่ The Temperance มาบอกว่าการที่เปลี่ยนแปลงนะครับการที่ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็การเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากเนี่ยมันหมายถึงว่าการประสานรอยร้าวต่างๆที่มีอยู่ให้เข้ากันแล้วก็ให้โอกาสกับตัวเองให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งถ้าเขาไม่ได้ทำผิดอะไรที่รุนแรงกับเราเราก็ควรที่จะให้โอกาสกับเขาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดเขาทำผิดอะไรที่แบบรุนแรงกับเราเราก็ควรที่จะ move on ไปดีกว่าเพราะว่าเขาก็คงจะไม่ใช่คู่ของเราถ้าเกิดเขาทำอะไรที่มันไม่ดีกับเราขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเขาแบบแค่หลงผิดไปชั่วคราวอะไรแบบนี้เราก็ควรที่จะให้อภัยแล้วก็เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างหรือบางทีตัวเราเองที่เป็นคนผิดนะครับหรือก็เขาอาจจะแบบไม่ให้อภัยเราหรือว่าเขาอาจจะยังโกรธเราแบบนี้มันมีโอกาสที่เขายังจะกลับมาคืนดีกับตัวคุณได้จากไพ่ The Star แล้วก็ไพ่ The Temperance ดังนั้นเนี่ยโอกาสสิ่งดีๆของการที่เราจะ เหมือนกับกลับมาคืนดีกันหรือกลับมาเคลียร์กันเนี่ยยังสามารถเป็นไปได้เพราะว่า The Star คือความหวังนะครับ Temperance คือการปรับเปลี่ยนการจูนการปรับทัศนคติทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันแล้วสุดท้ายคุณกับเขาก็ยังเป็นคู่ต่อกัน มีไพ่ The Lover เกิดขึ้นนะครับการเปลี่ยนแปลงของคุณจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่ดีได้นะครับเห็นไหมสามใบเนี้ยเป็นไพ่ของแสงสว่างนำทางชีวิตให้กับตัวคุณอยู่แต่คงต้องผ่านสุริยคราสไปอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกไปนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างยังมีโอกาสยังมีฟ้าใหม่ยังมีการเริ่มต้นที่ดี ขอให้คุณนั้นพยายาม อดทนนะครับรอคอยแก้ไขแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะมีการเปลี่ยนแปลง change รูปแบบที่ดีขึ้นแล้วก็ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ผสานรอยร้าวต่างๆให้แก่กันและกันได้ อย่าเพิ่งใช้อารมณ์กับความคิดการตัดสินใจมากนะครับ พยายามเนี่ยเพราะว่าเราก็อาจจะแบบว่าคิดเยอะหน่อยนะครับ ฟุ้งซ่านกับความคิดของตัวเอง ไม่รู้ว่าตกลงเราจะคิดยังไงทำอะไร เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ ดาวอาทิตย์เนี่ยคือดาวแห่งสติความคิดต่างๆ ดาวประจำตัว โคจรไปถูกดาวราหูดับแปลว่าความเป็นตัวตนของตัวคุณนะมันไม่ เขาเรียกว่าถูกข่มไว้นะครับ ถูกปิดกั้นไว้ ก็เลยทำให้ตัวคุณนะมองไม่เห็นทางออกที่แท้จริง จึงทำให้คุณวิตกวิตกกังวลเครียดนะครับ อะไรประมาณนี้เนี่ยก็มีทำให้เกิดทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ไม่โอเคกับตัวคุณได้อะไรแบบนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้ ถ้าคุณรู้จัก ผ่อนหนักผ่อนเบาและไม่ใช้อารมณ์กับความรู้สึก ถ้าทุกอย่างมันยังดูไม่ชัดเจนอย่าเพิ่งเดิน กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะไอ้สองดาบมาบอกว่าคุณอาจจะต้องมีทางเลือกใดทางเลือกหนึ่งที่ต้องตัดสินใจในช่วงของเดือนนี้ แต่ถ้าคุณยังตัดสินใจไม่ได้ ขอให้คุณนั้นหยุดนิ่งแล้วก็พยายามเอ่ออยู่กับตัวเองให้มากๆก่อนนะครับเก้าเหรียญเติมเต็มความรู้สึกให้มากก่อน แล้วค่อย ตัดสินใจทางเดินอีกทีนะครับ ว่าเราจะเลือกทางซ้ายหรือขวาดีอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือช่วงผ่าน วันที่ สิบสี่ สิบห้า ไปให้ได้ก่อนนะครับ แล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้น ในช่วงของเดือนนี้คุณมีโอกาสติดต่อสานสัมพันธ์กับคนที่เป็นธาตุดินได้มากที่สุดเลย คือราศี พฤษภกันมังกร เป็นราศีธาตุดิน เป็นราศีของความหนักแน่น ความมั่นคง ความเสถียรนะครับ คิงถือเหรียญเนี่ยปรากฏแปลว่าคุณจะได้ลักษณะของการที่ได้คู่ครองคนรักที่ดีนักจริงนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าผ่านอุปสรรคปัญหา แล้วคุณก็จะค้นพบกับความรักความสุขความหวังที่มีความมั่นคง แล้วก็จะยั่งยืนสถาพลในช่วงของ หลัง เดือนธันวาคมเป็นต้นไปแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะคนธาตุดินนะครับ อาจจะอายุมากกว่าตัวคุณด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะของไพ่อยากจะสรุปอะไรให้กับชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ขอไพ่สามใบด้วยนะครับ The World นะครับ Devil แล้วก็ไพ่แปดดาบ โอเคครับ ไม่แปลกเลยนะ ว่าคุณจะต้องอยู่ในภวังค์ของความมืด ความวิตกความกังวล รวมไปถึงในเรื่องของความเป็นรักซ้อน เพราะว่า แปดดาบกับ Devil เนี่ย มันบอกว่าคุณอาจจะตกอยู่ในภวังค์ของความมืด หรือบางคนอาจจะถูกบล็อกโซเชียลมีเดียด้วยนะครับ ไม่สามารถติดต่อกับความรักความสัมพันธ์ได้ และก็ถูกทำอะไรที่ไม่ชัดเจน เนื่องจากไพ่ Devil คือไพ่ของการถูกหลอก ถูกโกงนะครับ แล้วก็ถูกหลอกผลประโยชน์ต่างๆ อะไรแบบเนี้ย ความรักความสัมพันธ์ตกเป็นรอง ที่มีความรักที่ถูกแบ่งปันแบบเนี้ยนะครับ แล้วคุณก็ยังแบบหาทางออกไม่ได้ เพราะดาวอาทิตย์คือดาวประจำตัวถูกดับอย่างที่บอกไป เพราะดาวราหูคือเดวิล คือกิเลสต่างๆ มันมาครอบงำกับตัวคุณไว้ แล้วคุณก็ยังถอนตัวออกไม่ได้ ในช่วงเวลาระยะเวลาหนึ่ง แต่ไพ่เนี่ยมาบ่งบอกนะว่าคุณสามารถแก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างได้ ทุกอย่างจะค่อยๆมีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไพ่ The World คือไพ่ของการจุดจบ สิ้นสุด เริ่มต้นใหม่นะครับ ไพ่ของการที่ Temperance ก็คือการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวเองนะครับ The Star คือความหวังการปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็จะต้องเริ่มต้นใหม่จากไพ่ The World มันเป็นไพ่สรุปนะครับแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณสามารถหลุดพ้นปัญหาตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เคลียร์สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้ ขอให้มีสติแล้วกันอย่าเพิ่งใช้อารมณ์ ถ้าใช้อารมณ์อาจจะจบเลิกลากันไปได้เลยนะครับ ดังนั้นคุณยังสามารถที่จะมีความรักแล้วก็เขายังสามารถเป็นคู่กับตัวคุณได้นะครับ จากไพ่ The Lover ดังนั้นเนี่ย The Lover มาบอกว่ายังไงซะปัญหาอุปสรรคก็แก้ไขได้ ขอให้คุณนั้นพยายามที่จะแก้ไขมันทุกอย่างยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ก็ฝากชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ด้วยนะครับ เพราะว่าเอฟเฟกต์ของสุริยคราสเนี่ยเกิดที่ราศีพิจิกนะครับกับพฤษภแต่มีผลกระทบต่อชาวราศีสิงห์มากที่สุด เพราะว่าเป็นดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ที่ถูกดับเป็นตัวการเลยนะครับ ที่ถูกดับแล้วก็ถูกเพศตรงข้ามที่เป็นคนดับด้วย ดังนั้นเนี่ยชาวราศีสิงห์คงต้องระมัดระวังอุบัติเหตุเพศภัย รวมถึงความรักความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ถูกหลอกถูกโกง ถูกมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ติดตามในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยในการแจกแจงอีกครั้งหนึ่งกับเรื่องของสุริยคราสนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ